สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับใครอยากได้สูตร ปรุงดินปลูกสะระแหน่ อย่าพลาดนะครับทำตามได้เลยนี่คือ วิธีทำแบบง่ายเลยท่านผู้ชมก่อนอื่นไปหาหน้าดินก่อนนะครับหน้าดินที่มีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเราเข้าไปแล้วก็กวาดเอาหน้าดินเขาจะมีดินที่อุดมด้วยแร่ธาตุนะครับมากมายนะครับเห็นไหมครับที่เรานำมามันเป็นสิ่งที่หาได้ทั่วๆไปเลยนะครับนำมาผสมกับ มูลไก่นะครับแล้วก็ ปุ๋ยหมักแค่นี้นะครับ รับรองว่าสะระแหน่งามแน่นอนท่านผู้ชมครับนี่ครับดินหน้าดินเราก็มีทั่วๆไปเลยนะครับ ข้างบ้านป่าต่างๆนะครับถ้าต้นไม้ใหญ่ๆยิ่งดีนะครับดินเขาจะร่วนซุยนะครับเขาทับถมมานานๆเห็นไหมครับ เราผสมเลยนะครับนี่ครับปุ๋ยหมักนะครับเราหมักได้ดีแล้วนะครับเขาจะร่วนซุยแบบนี้หนึ่งส่วนนะครับดินหน้าดินนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ มูลไก่มูลวัวนะครับได้นะครับปุ๋ยหมัก มูลวัวก็ได้นะครับหน้าดินสามอย่างผสมเข้ากันนะครับแค่นี้นะครับสะระแหน่ของคุณนะครับจะได้สวยงามนะครับแต่ขอบอกนะครับหน้าฝนนะครับเขาจะยุบตัวนะครับสะระแหน่เราต้องพยุงเขาไว้อย่าให้เขาสูญพันธุ์นะครับ หน้าฝนเขาจะยุบตัวนะครับสะระแหน่นะครับ วันนี้เรามาบอกสูตรผสมดินนะครับ อย่าใส่เยอะมากนะครับ เรามีปุ๋ยหมักแล้วนะครับอย่าใส่ มูลไก่เยอะนะครับ เราผสมเข้ากันก็ปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนะครับเราผ่านการหมักเรียบร้อยท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับทำง่ายทุกคนก็ทำได้นะครับเราทำได้ท่านก็ทำได้ครับนี่คือสะระแหน่นะครับยอดสะระแหน่นะครับที่เราจะนำมาเพาะปลูกนะครับนี่คือสูตรทำ พื้นบ้านนะครับปลูกได้ทุกท่านทำได้ทุกท่านนำหน้าดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับถ้าใครไม่มีใครไม่มีปุ๋ยหมักก็ไม่เป็นไรนะครับใช้อย่างอื่นนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกนะครับใช้ปุ๋ยคอกแทนนะครับปลูกแล้วก็จะได้สวยงามแบบนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ